สุดๆ โอ้ย ได้สิคัดเอาตัวน้อยออกจ้ะ ว่าจะได้กลับบ้าน กำลังกินอย่างนี้ ไว้นะ กินอย่าง โอ้ย มีเพิ่นพรางโตไหม หาหอยแบบนี้ โอ้ย หาหอยแบบ หากระปูแบบนี้ มันม่วน พรางตัวดีมาก นี่ มีคอมเมนต์มาถามมาว่า จับปูอย่างนี้ ต้องมีใบอนุญาตไหมคะ บ่ต้องมีนะจ๊ะ จับได้เลยนะคะ แต่ว่าคนที่จับขายหรือว่าอะไรเงี้ย ต้องมีใบอนุญาต นี่คือจับกินเนาะ สอง พยายามมาจับนำอ้ายมาเด้อ อ้ายสิพามา นัดวันมานะ แต่สิพาลงมา จับให้เลย อ้ายอิ่มเลยล่ะ เอามาจับพาพี่น้องเบิ่ง อัดช่องฟรีซแล้วบ่ได้กินให้เบิ่งได้รอบนี้ค่ะ ไอ้เหี้ย พ่อใหญ่อุตส่าห์ตั้งใจเฮ็ดให้อยู่ไสบัดนี้ ข้าก็มาส่ำนี้หนึ่ง ตกน้ำเหรอ เจ้าอย่าโหดร้ายกับข่อยหลายโลก เขาสิตึกเราจมหรือบ่นี่ โลกจ้า กินเกาะอยู่นี่ คือบ่พอ ตกน้ำแน่เลยนี่ ตกน้ำแน่ ข่อยถืกแน่นอนเลยนี่ ตกก็สิตกประมาณนี้ ข่อยข้ามอยู่นี่ ลูกบางคนเด้อ ตาย ข่อยถืกด่ากัน ถืกจมระเบ้อข่อย โอ้ ตาย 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 เกือบถืกด่า เป็นจั่งใด รักษาเท่าชีวิตนะ <laughs> พี่ๆ ไม่งั้นเราสิบ่เฮ็ดให้อายเลยเนี่ย สลักชื่อให้เรียบร้อย เป็นอย่างน่ารัก ถ้าทำอะไรให้สักอย่างเนี่ยต้องรักษานิสัยของบางอย่างเนี่ย ว่ามันทิ้งขว้างกับบ่ได้ถิ่มเนาะ มา เพิ่นก็ไวเด้อ เมียออกมาก่อนสับ เมียสินิ่มจ้ะ ปล่อยเมียไป โอ้ย บ่ได้ง่ายเด้อ ใส่ตะขอ อุ๊บ โอ้ ได้หลายแล้ว เอา ก้อนหิน ตัวใหญ่อยู่ ขออนุญาตจกเอาเลย ใหญ่ใหญ่ นี่อีกหนึ่งอัน หนึ่งตัว เมีย นี่ ลูกเบา น้องมีน้อง ไป หลอกล่อให้เหยื่อกัดแล้วออกมา แค่เจ้าก็ ใหญ่นะตัวนี้ อยู่กับเมีย โอ้ เขาเป็นอาหารนะคะทุกคน อย่าเพิ่งหก ค่อยหกอยู่ได้บ่ ตั้งไว้ในความเสี่ยง จะผสมพันธุ์ เอาเมียเราไว้เนี่ย มีไหม กัดมาค่ะ กัดมาเลยค่ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะมา ตายไหมเนี่ย <laughs> พ่อใหญ่ ไม่ตาย ปลาที่ชอบสองสามพวกข้างในนี่ ขอก่อนนะ พอได้ นี่อีก โอ้ นี่นี่นี่ ตัวง่ายๆนี่ดีกว่า จะโคมกันอีกแล้ว เอาเมียไว้นี่ หอยแมงภู่ไหม บ่มี มันบ่มีเนื้อเลยจ้ะ เต็มอยู่ หรืออาจสิมี เห็นมันน้อยไหม แล้วก็บ่ค่อยเห็นคนเก็บพร้อม มันน้อยมาก ไป อันนี้ก็อาจจะมีอยู่นะ เนื้อมันเนาะ เอาแต่ผัว เข้าไปอีก ปุ๊บ ไป เฮา 40 นาที เดี๋ยวไอจะไปดูฝั่งโน้นอ่ะ จกบัดนี้ จกเบิ่ง อ้ายอยากพ้อแบบกะปูใหญ่ๆ หรือปลาหมึกจักเทื่อ เพิ่นก็บ่ทานแน่ว่าเนาะ อยากกินเบิ่ง กะปูที่เจ้าของหาเอง กะปูใหญ่ๆ มันสิเป็นแนวใด ทานอ้ายแน่ว่า ใส่ละยาย อีหยังนี่ บ่แม่น <laughs> ไม่ใช่ปลาหมึกนะ เจลลี่ฟิช ใกล้แล้ว ใกล้กันสิได้ปลาหมึกแล้ว บรรยากาศดีมาก พุ้น คุณปลาอยู่พุ้น แดงๆ อยู่พุ้น บ่มีกะปูแหม โห งงเด้ พรางตัวเก่ง อ้ายย่างมาตั้งไกลแล้วเด้นี่เด้ เพิ่งได้เพิ่มสองตัวน้อยนี่แหม นี่ โอ้ ใหญ่ โอ้ อย่าเพิ่งกัดแม่ อย่าเพิ่งกัด อย่าเพิ่งกัด โอ้ย คุ้ม ใหญ่สุด สอง เฮ้ย ไปไหน เอ๊ะ กัดไปก่อน สาม งัดก้อนนี้ดู จะได้ค่างัดไหมนะ หนึ่ง สอง สาม เอ้ย แล้ว ปูแป้นน้อยๆ หนึ่ง ใช่ไหมเนี่ย ใช่ นี่เลย เขาจะผสมพันธุ์กันแบบนี้เนาะ หงายท้องใส่กันแบบนี้ อยู่นี่นะ ไอเห็นอยู่ในรูนี้นะคะ นี่ เอาได้ไหมอะ จะเอาตะขอเข้าทางไหนดี นี่เหรอ มา เขาก็ไม่ออกนะจ๊ะ เข้าลึกเข้าไปเรื่อยเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร หาใหม่ ใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่บ่ออกมา ก็สาม สี่ ใช่ตัวใหญ่ เขาเจ้าฝังอยู่ในขี้ตมไหม พรางตัวเก่ง ไม่ใหญ่มาก โอ้ย เป็นหวัดแล้วบัดนี้ ลมแฮง ใหญ่ ฮีฮีฮี พรางตัวเก่ง น้อย เถิด จงชินกับฉันเถิด เอ้า โผล่ไปใส เหี่ยไปใส อันนี้คือปูแปร่น มีน้องปล่อยไป นั่งก่อนเถอะ เริ่มจะเหนื่อยแล้ว อย่าสุว่าว 30 40 เลย อ๋อ ใหญ่ใหญ่ โอ้ย โอ้ย บุกเดือด บุกเดือด เมียเพิ่น เมียเพิ่น เริ่มเลือกแล้วเด้อบัดนี้ ได้หลายแล้วเด้ซะ มางมไม่ได้ม่วนเด้อจ้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่นะคะ ได้เยอะพอสมควร สิเมือแล้ว 2 ทุ่มครึ่งจะ 3 ทุ่มแล้วนี่ โอ้ เยอะมาก เยอะแบบสุดๆ โอ้ย ได้สิคัดเอาตัวน้อยออกจ้ะ เอาแต่ตัวใหญ่นะคะทุกคน สำหรับนี้ไอก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ